สวัสดีครับ ผมแอดมินเอกนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการถอนการติดตั้งโปรแกรมนะครับต่างๆใน Windows เจ็ด นะครับ หลายคนลงโปรแกรมเป็นแล้วนะครับ สมมุติผมทำการลงโปรแกรมตัวโปรแกรม ไลน์ นะครับ แต่วิธีการถอนการติดตั้งหรือการ remove โปรแกรมนั้นทำอย่างไรนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการถอนการติดตั้งโปรแกรมนะครับสำหรับมือใหม่ที่ใช้ Windows เจ็ด นะครับ ก็วันนี้ผมขอสอนบทความง่ายๆละกันนะครับสำหรับการถอนการติดตั้งโปรแกรมต่างๆใน Windows เจ็ด นะครับ ก็นะครับขั้นตอนแรกนะครับก็คือให้ทำการกดมาที่ปุ่ม Start นะครับ จากนั้นมาที่ Control Panel นะครับ ในมุมมุมมองครับ View by ให้เลือกเป็น Category นะครับ จะได้เหมือนกัน จากนั้นก็ให้ทำการกด Uninstall โปรแกรมนะครับ จากนั้นน่ะในตัวอย่างเนี้ยที่ผมจะสอนวันนี้ผมจะยกตัวอย่างโปรแกรม ผมจะลบโปรแกรม ไลน์ แล้วกันนะครับ ก็วิธีการถอนการติดตั้งก็ให้คลิกมาที่โปรแกรมที่เราจะทำการถอนการติดตั้งนะครับ ในตัวอย่างผมขอคลิกโปรแกรม ไลน์ นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม uninstall นะครับ ตรงเนี้ยพอเรากด uninstall แล้วมันจะเด้งหน้าโปรแกรมที่เราจะทำการลบมานะครับ ก็กดทำการถอนการติดตั้งนะครับ อันเนี้ยมันก็จะเป็นการลบไฟล์เห็นไหมครับ ไอคอนตรงนี้เมื่อกี้ของ ไลน์ ก็จะหายไปนะครับ เมื่อเราทำการติดตั้งเอ้ยเมื่อเราทำการถอนการติดตั้งเสร็จเรียบร้อย มันจะขึ้นเป็นดันหรือว่าเป็นเป็นเสร็จสิ้นอะไรประมาณนี้ครับขึ้นมานะครับ ก็หลังจากนั้นตรงนี้โปรแกรม ไลน์ มันก็จะหายไปจากในหน้า uninstall นะครับ จากนั้นก็กด close ตัว Control Panel ทิ้งนะครับ จากนั้นเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการถอนการติดตั้งโปรแกรมออกจากใน Windows เจ็ด นะครับ ก็วันนี้ขอสอนบทความง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันบทความหน้ากันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ